ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้โซดามากินอยู่ที่ร้าน hunhouse กับพี่น้ำพี่น้ำ เก๋ดีมาก น้องเบียร์สะพรึงมากนะจุดนี้ขอบอก ดูซีฟู้ด แบบว่าปิ้งย่างสุดพลัง ร้านนี้เป็นร้านเปิดใหม่ได้ไม่นานนี้ค่ะ แต่ว่าแบบว่าของตู้มากอ่ะ
นี่นี่นี่
โอ้พี่น้ำกำลังจะย่างปลาหมึก
ทีเด็ดมากอร่อยมาก ทีเด็ด หอยอร่อยมากเลยหอยสดมากหอยใหญ่ๆอ่ะ
มีหอยนางรมสั่งมาแล้วกินหมดไปแล้ว แต่อันนี้กำลั
ทีเด็ด
งย่างกันอยู่
ปลาหมึกเต็มเตาอ่ะ
เออมีมันญี่ปุ่นด้วยนะจ๊ะเนี่ยพี่น้ำคีบแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คีบโชว์ มัน เดี๋ยวโซดาจะมาชิมให้ดูนะจ๊ะ ตอนนี้ของโซดาก็เต็มโต๊ะแต่ขอชิมข้าวผัดก่อน ข้าวผัดอร่อยมาก
ลูกน้ำวันนี้เหมือนปลาหมึกอ่ะ
ข้าวผัด
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวตอน
ข้าวผัดปูเนาะ คือแบบเพิ่งไปงานกลับมาแล้วก็หิวมาก เลิศมาก
กินแห้งๆหรือกิน น้ำได้
เดี๋ยวโซดาจะลองชิมอันนี้
หนูอยากรู้คืออะไร
เป็นหอย อบ น่าจะเป็นอบเนยนะ หอยเชลล์ มาชิมกัน อร่อยจังเลยอ่ะ ชอบอ่ะ เราขอตั้งกล้อง
กับ
โอเค มาเดี๋ยวเราจะมากินซีฟู้ดที่อยู่ในนี้ละ
กุ้งสุกยังอ่ะ
ว่ามีอะไรบ้าง
เนี่ยอันเนี้ยหอย
นานโซดาก็หนักเหมือนกัน
อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ
ไอ้นี่ไงเหมือน หอยหลอดใช่ค่ะ มากินหอยหลอดก่อนเลย
นี่
หอยหลอด
อยากกินหนวด
แต่จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มก็แบบ
เนี่ยเดี๋ยวเด้งแกะให้เอา
ทีเด็ดมากน้ำจิ้ม
แกะให้อ้วน
มีแฟดไหมขอยืมแฟดหน่อย
อยากลองชิมอันเนี้ยอร่อยไหมเนี่ยอยากลองชิมอันเนี้ยเต็งกินไปยัง
ชอบหอยนี้มากเลยอ่ะ
อร่อยเหรอ
หอยเชลล์อร่อยมาก หอยเชลล์อร่อยมาก ขอบอกหอยเชลล์ดีงาม มันไม่โอเคป่ะ หอยเชลล์ดีงามมาก ต้องเห็นยังไงถึงจะเห็นอ่ะ
เห็นไหม
อย่างนั้นอ่ะ โอเคนะ เราก็อยากรีวิวเพราะว่าร้านนี้เก๋ๆอ่ะ
นี่
อุ้ยหอยเป็นไง
นี่
นี่เดี๋ยวจะย่างหอยเชลล์ มาเดี๋ยวโซดาขอกินก่อน
นี่
แป๊บหนึ่งโอเค แล้วก็อันนี้เป็นหอย อันนี้หอยเชลล์ตัวยักษ์สุกแล้ว มาจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดกัน ดูน้ำจิ้ม มองเห็นไหมนะว้าว แช่ไปเลย และมากินคำใหญ่ๆโตๆมโหฬาร เดี๋ยวจะมีกับข้าวหลายอย่างมากนะคะ แต่ว่าอันนี้ แกงปิ้งย่าง อร่อยมาก ฟินอ่ะ
ข้าวผัดปูร้านเขาอร่อยมากเลยเนาะ
ข้าวผัดปูก็อร่อยมาก มีกุ้งสลัดตักกุ้งก่อนหน่อยนึง กุ้งเผา แต่สลัดเหลือแค่นี้เพราะจะหั่นแล้ว ดีงามอ่ะ แล้วก็มีหอย
ดูทำคลิปเหรอจะทำแบบคลิปเหรอ
แมงภู่นิวซีแลนด์
คลิปแจกกุ้ง
เฮ้ย ดีมากอ่ะข้าวผัดปูอร่อยมาก อันนี้ร้าน hunhouse อยู่แถวไหนนะคะจำไม่ค่อยได้อ่ะ
ราชพฤกษ์ใช่ไหม
ราชพฤกษ์ ราชพฤกษ์เดี๋ยวโซดา มันยังไงนะมันราชพฤกษ์อะไรนะ
บางหวาบางอะไรนะ
ไม่ใช่
บาง
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวบอกอีกทีแต่ตอนนี้ดูข้าวกันดีกว่าพี่น้ำชิมปลาหมึกเอ้ยทอดมันให้ดูมั้งดิ
ว่า
เพราะโซดาไม่ค่อยชอบกินทอดมันไง
จานสวยงามด้วย
อีนี่กุ้ง ให้เจเบียร์กินกุ้งชิมโชว์
กุ้งเผา
กุ้งเผากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
น้ำจิ้มซีฟู้ด
น้ำจิ้ม
อร่อยมาก
ซาสเนาะไหนลองชิมไอ้นี้สิ
น้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมากเลย
เนาะแซ่บ
นุ่ม
ใช้ได้ไหมน้องเบียร์ยกจานไอ้นี่หน่อยดิปลาหมึกอะที่ว่า
เนี่ยเหรอ
เพราะเดี๋ยวให้น้องเบียร์ชิมให้ดูเพราะโซดาไม่ชอบกินปลาหมึกไงมาโชว์มาใกล้ๆเลย
อันนี้ปลาหมึกอะไร
ยื่นมาปลาหมึก
แน่นอน แดดเดียว
แดดเดียว นี่เอามาโชว์ในคลิปสิดิ อะไรให้เจชิมให้ดูกวางเป็นไงอยากกินไหมเป็นหนวด
ร้อนปะเหรอ
มาสักพักนึงไม่ร้อนแล้วล่ะ ปากกว้างนะ จัดไป
นี่กินจากนี้ให้กวาง
ใช้ได้ไหม อุ้ยกวางเป็นไงกวาง เดี๋ยวกวางมาจะพากวางมากินคือซีฟู้ดตุ้มตามมาก อร่อยมากเลยเดี๋ยวโซดาจะชิมอะไรเดี๋ยว ชิมฟักทองซิว่ามัน สุกไหมอะยังไม่สุก โซดาขอกินโซดาชอบอันนี้มากขอบอกเลย
ชอบน้ำจิ้มซีฟู้ดเขามากเลยอร่อย
น้ำจิ้มเด็ดเนาะอันนี้อร่อยมาก
ชุดนี้เขา
อร่อยมาก มันเหมือนหวาน แล้วรสชาติกลมกล่อมแล้วข้าวผัดแบบเป็นอะไรมากไหม ข้าวผัดดีงามมากเลยอ่ะตักดูสิ
ข้าวผัดอร่อย
ฟินอ่ะ มันสุกยังพี่น้ำอยากดูมันอ่ะ
เอาไง
หอยอ่ะ
ดูมันหน่อยวะ
หอยใหญ่อ่ะสดมากเลยอ่ะ
ได้แล้วนะ
นี่
กินแล้วอร่อย
จะกินเลยเปล่า
และเรามากินหอยหวานกันเอามา
หวี ข้างล่างมันได้แล้ว
ลองหั่นมาเป็นชิ้นเล็กๆให้หน่อยหอยหวานหอยหวาน
เจเบียร์
ทำอะไร ตัดเหรอ
จานไม่ว่างเลยอ่ะจาน
เนี่ยตัดได้ไหม
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
เฮ้ย ทำอะไรอย่างนี้
หวียกแขนก่อนลูก
ดีงามอ่ะน้ำจิ้มก็อร่อยแล้วก็แบบของสดมาก ตะกี้เจ๊กินหอยนางรมไป
อ่ะ
สะพรึงมาก
มันมาแล้วมันอ่ะ
มาแล้วมัน
อร่อย เพราะว่ามันสดมันสดมากแล้วแบบ
เอาช้อนตัดเอา ช้อนตัดได้ถ้าจะสุกแล้วเห็นไหมสุกแล้วแหละ
มันหวาน
มันญี่ปุ่นจ้า
มันหวานมันหวานมันฟิน
มันญี่ปุ่น มันญี่ปุ่น
โอ้ยน้ำหอยออก
ดีอ่ะ มีเปลือกด้วยเนี่ยแบบกินไปเลยทั้งเปลือก
น้ำหอยออก
อร่อยอ่ะ มีปูด้วยพี่น้ำ
ดูหนวดดิ
โดดใจมาก พี่น้ำโชว์ปูหน่อยสิเธออย่าเพิ่งกดอะไร
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนะ
เธอเซ็กซี่ด้วยน่ะ
เอ้ย
เซ็กซี่ด้วยอ่ะ
มีปูด้วยเนาะ
นี่ไงอยู่กับจานพี่น้ำเนี่ยพี่น้ำโชว์หน่อยนี่
กุ้ง
ปูกุ้งเต็มเลยอุ้ยอยากให้ชิมปลาหมึกให้ดูมากเลยอ่ะนี่
แต่ปลาหมึกไม่ไหว
ปลาหมึกที่อยู่ในเนี้ย ลองหั่นยังได้ยัง
เดี๋ยวหั่นให้
ไม่หั่นแล้วกินมาเขาไม่กินปลาหมึกอ่ะแต่ตอนนี้เขากินมันเขาชอบมาก
ได้ปะ
มันญี่ปุ่นแต่ว่ายังไม่เอาโดนไหม
หนวดได้ปะ มันร้อนแต่ปลาหมึกทอดน่าจะพอได้มั้งอันเนี้ย
<laughs> ว้าว มันอร่อยมากเลย
มันยังไม่สุก
ให้พี่หมาชิมอันนี้ยังอร่อยมากเลยนะขอบอก
อืม เอาหอยไหม
เอาไหนที่สุกเอามาให้ชิมหน่อยคลิปกี่นาทีแล้ว7 นาทีกว่าแล้วนะเนี่ยแต่นี้โซดากรีดการมากมันอร่อยจริงๆอ่ะทุกคนโซดากินประมาณเนี่ยจานนี้โซดากินคนเดียวเลยหอยเชลล์
ไม่หนูอ้วน
พี่น้ำแต่
เอาอะไร
ไม่งั้นจะทำอะไรไม่ได้เลย มือไม่ใครช่วยเลยอ่ะ พี่น้ำเอา
นี่ถือนี้ให้ดีกว่ามา
อย่ากดโดนพังนะ ว้าว มันเหมือนติดเปลือกอ่ะ ขอใช้มือเลย แล้วก็มาจิ้มซีฟู้ดชัดๆเลย
โอ้ปลาหมึกได้ยังเนี่ย
ต้องตัดมันจะได้สุกเร็ว
ตัดเลยนะ
อร่อย
อืม
พี่
ได้แล้วอ่ะ
ปลาหมึกได้แล้ว ตัดเลยที่เราจะกินอะไรอีกต้องหอย แบงคู่
เดี๋ยวหนูเอาให้
นิว
ลูกน้ำปลาหมึกไหวไหมคนละครึ่ง
เดี๋ยวไหวสิทุกเธอต้องช่วยกันนะเพราะว่าจะไม่กินปลาหมึก
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวมันจะแห้งมากมันจะแข็งนะดิ
ดีงามมาก พี่คะ ร้านมันอยู่ตรงไหนคะพี่ บอกนิดนึงจะได้บอก ซอยเลยนะคะ ซอยวัดอินทรวาส ร้าน hunhouse นะจ๊ะข้างหลังนี่ ร้านนี้ เก๋ไก่มากเลยอ่ะ คือแล้วกับข้าวก็ดีงามด้วยพี่น้ำลองชิมปลาหมึกสักชิ้นได้ไหม
น้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อย
จะไปแล้ว9 นาทีแล้ว
จัดให้จัดให้
เร็วๆรีบตัดอย่าช้าเพราะว่า9 นาทีแล้ว โซดาก็แบบมันชอบมากมีมันน่ะ ปลาหมึก
ตัวใหญ่สด
สดไหม
สด
เจ๊เป็นไงกำลังตัดอยู่เลย
กำลังตัด อุ้ย
เป็นไง
มันใหญ่มาก เดี๋ยวจะชิมนะ
มันฟินอ่ะ
น้ำจิ้มซีฟู้ด สุดติ่ง กระดิ่งแมว
ปลาหมึกอร่อย
อืม
เหมือนไม่ได้กินปลาหมึกนาน
มันเด็ดเพราะว่ามันสด
อืม
น้ำจิ้มอร่อย
มันเด็ดเพราะว่าสดแล้วมันก็มีหลายอันเนี้ยของโซดาเป็นไซส์ L นะคะอันเนี้ยแต่ก็คือมาน้อยคนก็จะเอาไซส์ S ไซส์อะไรก็ได้เดี๋ยวจะไปแล้วนะ
มันมี S M L ใช่ไหม
ใช่แต่ข้าวผัดอร่อยมากอ่ะข้าวผัดอร่อยมากแล้วก็
เฮ้ยเบียร์เอาหอยแครงมาวางให้หน่อยดิ
หอยเนื้ออร่อยมาก
แพงเหรอ
หอยแครงอ่ะเออชอบกินหอยแครง
เราเอาอะไรอีกไหม มีมะ มีฟักทองด้วยแต่ฟักทองแอบไหม้เดี๋ยวชิมลองที่ไม่ไหม้ อืมโอเคเราไปแล้วนะกับร้าน hunhouse มีโอกาสผ่านมาลองมาชิมซีฟู้ดได้นะจ๊ะเลิศมากบรรยากาศก็ดีด้วยเหมือนกับว่าแบบชิลๆอ่ะนั่งชิลๆโล่งๆไปแล้วสาวๆบ๊ายบาย
บรรยากาศดีนะ โล่งๆอ่ะ
บ๊ายบาย บ๊ายบายจะให้ดูคุณ